สวัสดีค่ะ MameawJa พาเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะพามาทำ ต้มยำโบราณเต้าหู้ไข่กันนะคะ วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงมีดังนี้ค่ะ เต้าหู้ไข่ ผักชีใบเลื่อยหั่นฝอย มะนาว น้ำตาลทรายผงปรุงรส น้ำปลา พริกป่น ถั่วลิสงคั่วบด หมูสับ วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงมีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ต้มยำโบราณเต้าหู้ไข่นะคะ ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้เวลาไม่นาน แถมอร่อยด้วย ราคาก็ประหยัด จะกินกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าจะลวกเส้นหมี่หรือว่าเส้นมาม่ามากินด้วยก็ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ